ตลอดทั้งสัปดาห์จากนี้ไปนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์หน้านะครับ หรืออาทิตย์หน้าเนี่ยเป็นต้นไปนะครับ ทุกวันนะ เราจะเป็นเรื่องราวของ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในสนามใหม่นะของสโมสรลำพูนวอริเออร์ วันนี้เรามีอะไรอัปเดตไปจากเดิมบ้าง เราไปชมด้านในกันครับ ไปครับ จากนี้เป็นต้นไปนะครับ จะเป็นเรื่องราวของโคมไฟฟ้านะ ที่เห็นด้านหลังนะครับ เป็นเสาส่องสว่างนะครับ เข้าไปในสนามด้านในของตัวสโมสรลำพูนวอริเออร์นะครับ สนามใหม่ที่นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่สัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นต้นไปนะครับ จะเป็นเรื่องราวของการทดสอบนะ การปรับมุมนะครับ การทดสอบ การปรับมุม การติดตั้งการใช้งานและวัดแสงเรื่องของความส่องสว่างด้านในสนาม เดี๋ยวลองไปเดินดูคร่าวๆนะในสนาม ตอนนี้เป็นกลางวันนะ หลังจากนี้เราจะมากันในยามค่ำคืนครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันในสภาพกลางวันกลางวันกันก่อนครับ ไปครับ ตอนนี้สายไฟจากด้านนอกนะ ก็ต่อแนวแรงสูงนะครับ มาเข้าที่หม้อแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านในนะ ว่าตัวของสายเมนนะครับ จากหม้อแปลงเข้าตู้ MDB เนี่ยพร้อมหรือยัง แต่เท่าที่ดูก็น่าจะพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ ตอนนี้ข้างใน สายเมนก็เข้าสู่ตัวห้อง MDB แล้วนะ ห้องไฟฟ้าอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าในสนามก็ สายไฟฟ้าติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีทดสอบฟังก์ชันนะ เรื่องของ ตัวการตัดจ่ายนะ อันนี้เดี๋ยวต้องเอาตัว generator มาลองนะ เนื่องจากว่าเรามีการ support นะ ในส่วนของเรียกว่า Mobile Generator นะครับ ถ้าเป็นหม้อแปลงนะของเราก็จะมีตัวชุด main เป็นหลักอยู่แล้ว ทีนี้กรณีไฟดับอย่างเงี้ยครับ ก็จะต้องมีการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่องนะ เพราะไฟดับ สนามไฟดับแล้วแข่งต่อไม่ได้นี่ คนที่เป็นเจ้าบ้านนะโดนปรับแพ้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ ATS แล้วก็ตัวของ MTS โทษทีเป็น manual นะครับ ใช้ต่อมาจาก generator นะครับที่เป็นเครื่องปั่นไฟแล้วกันนะครับ จะเข้าใจง่ายๆ เข้ามานะครับ ก็จะสามารถที่จะ support นะ ได้ทั้งหมดของสนามเรียกว่า 100% กันไปเลยนะครับ เพื่อว่าเวลากรณีการใช้นะไม่ใช่เฉพาะแค่โคมไฟที่ส่องในสนามนะครับ ที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆเนาะโคมไฟในสนามก็ ติดอย่างเงี้ยครับ แต่ที่นี่เรา support ให้ทั้งสนามเนื่องจากว่าความปลอดภัยของผู้ชมนะก็มีส่วนสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าเวลา ไฟดับเนาะตรงอื่นก็มืดหมดแล้วในสนามสว่างเดียวมันก็แล้วคนที่อยู่บนสนามตั้ง 5,000 อย่างเงี้ยครับก็อาจจะ ไม่ปลอดภัยนะครับ เราก็เลยมีการ support นะตัวของ generator สามารถที่จะปั่นไฟนะครับ แล้วก็จ่ายไฟให้ 100% ทั้งสนามแบบที่ออกแบบไว้ครับผม นอกจากระบบส่องสว่างนะครับ ที่นี่ยังมีเรื่องของระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะ เอาไว้ support นะครับ เพื่อรองรับกรณีเกิดเรียกว่าเหตุฉุกเฉินนะไฟไหม้ซึ่งเราไม่อยากให้เกิดแหละ แต่ถ้าเกิดแล้วก็สามารถที่จะมีการป้องกันนะไม่ให้เกิดการแจ้งเหตุเพลิงไหม้หรือว่ารับทราบนะครับ ตรงไหนจุดเพลิงไหม้นะครับ ก็สามารถที่จะระงับเหตุได้ทันนั่นเองครับผม ตอนนี้เราขึ้นมาใน ห้อง VIP นะ ซึ่งก็ อันนี้โคมไฟติดแล้วนะครับ เหลือ smoke detector นะ อันนี้ก็ที่เราดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือว่าเป็นตัวของ ตัวจับควันไฟนะ ในห้อง VIP นะครับ โคมไฟติดแล้ว แอร์ติดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้องนี้ก็เหลือแค่ เก้าอี้นะ โต๊ะนะ อุปกรณ์อื่นๆนะครับ เข้ามาติดตั้งภายในห้อง VVIP ครับผม เตรียมจองไว้ได้เลยครับ อาทิตย์หน้าทั้งสัปดาห์นะครับจะเป็นสัปดาห์ของการปรับมุมนะโคมไฟด้านหลังที่เห็นนะครับสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์เนี่ยเราจะมีการปรับมุมนะเรื่องของโคมไฟที่เห็นด้านหลังนะครับจริงก็คือทั้งหมดทั้ง2ด้านนะครับทั้งทางฝั่งทิศตะวันออกและทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับทั้ง2ด้านเนี่ยจะมีการปรับเรื่องของตำแหน่งดวงโคมนะครับทั้งหมดที่เราเห็นในสนามนะ144ดวงกำลังจะมีมุมเป็นของตัวเองตามแบบที่เราได้เคยนำเสนอนะได้เคยคำนวณไว้นะครับว่าแต่ละดวงแต่ละดวงส่องลงมาบนพื้นสนามตรงไหนบ้างในสัปดาห์หน้าจะมีการปรับดวงโคมทั้งหมดในสนามเพื่อจะให้ได้มุมตามที่คำนวณไว้ครับ พอเราได้มุมแสงนะครับมุมของโคมดวงโคมทั้งหมดลงบนพื้น สนามนะครับทุกตำแหน่งเรียบร้อยแล้วทั้ง144ดวงนะครับหลังจากนั้นเราจะจ่ายกระแสไฟฟ้านะเข้าไปที่ดวงโคมนะครับเพื่อจะให้เกิดความสว่างนะเพื่อจะลองทดสอบดูว่าโคมไฟที่มีอยู่เนี่ยติดไฟครบทุกดวงหรือเปล่านะครับพอหลังจากนั้นแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะลองดูว่าแสงที่ตกกระทบบนพื้นหญ้านะครับทั้งหมดทั่วสนามเนี่ยมีความสว่างเท่าไหร่แล้วเราค่อยมาดูกันนะครับค่อยๆวัดแสงค่อยๆดูมุมแสงนะครับค่อยๆปรับ ค่อยๆขยับ จนกว่าสนามจะได้ค่าความสว่างตามมาตรฐานไทยลีกFA อะไรนะ ฟีฟ่านะครับแล้วก็ AFC นะครับทั้ง3อันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย น้อยที่สุดที่เราต้องการก็คือ 1,200 ลักนะครับสำหรับ ไทยลีก1นะสำหรับไทยลีกนะครับพอได้ 1,200 ลักจริงหรือเปล่า อย่างที่บอกนะครับโคมไฟที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจำนวนนะ144 ดวงนะแต่ละดวงที่ผมบอกไปนะครับคือว่าเดี๋ยวเราจะมีการ ปรับมุมแสงนะพอหลังจากนั้นพอทุกคนทุกมุมนะครับสังเกตดูว่าตอนนี้มันก็ยังหน้าไม่ได้หันมาที่ตัวสนามเนาะ ฮะจะสังเกตว่าตัวดวงโคมนะตอนนี้นะครับบางอันก็คว่ำบางอันก็หงายนะครับยังไม่ได้แบบปรับให้เข้ากับตัวของสนามนะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราจะปรับมุมทั้งหมดนะในตัวของดวงโคมนะครับแต่ละดวงแต่ละดวงก็จะหันไปในทิศทางที่ถูกต้องนะถูกต้องก็คือ จากการที่เราคำนวณแสงไว้นะครับว่าโคมดวงไหนแถวไหนตัวไหนนะครับหลอดไหนส่องมาที่ตรงไหนของสนามเดี๋ยวผมขยายให้ดูนิดนึงแล้วกันเนี่ยครับสมมุติว่าเรา ส่องดวงโคมนะนี่สมมติก่อนเนาะเดี๋ยววันจริงๆเดี๋ยวเราก็จะมาให้ดูอีกทีแหละนะฮะว่าดวงโคมก็คือว่าในการส่องนะครับจากแต่ละดวงแต่ละดวงก็จะตกบนพื้นนะไม่เท่ากันนะครับก็จะมีการส่องสว่างไปตามพื้นตามจุดต่างๆที่เราคำนวณไว้พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการลองนะครับทดสอบนะว่าหลอดแต่ละดวงแต่ละดวงจริงทดสอบไปเบื้องต้นนะว่าทดสอบ การจ่ายไฟเนาะตลอดทุกดวงเนี่ยตอนนี้ติดหมดแล้วนะครับแต่เป็นแค่ว่ามุมที่ฉายไปเนี่ยยังไม่ได้เท่านั้นเองนะครับพอหลังจากนี้เราก็จะมีการปรับนะพอปรับเสร็จปุ๊บเราก็จะ วัดค่าแสงนะพอรอบแรกปุ๊บพอปรับ ทุกดวงนะครับในมุมที่อยู่บนพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการวัดแสงนะเนี่ยนะครับอันนี้ตอนนี้ประมาณสัก บ่าย 3 โมงนะแสงก็ยัง ไม่ถึงกับมืดมากนะครับเพราะว่าสว่างมากเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จะมีการปรับมุมแสงนะครับส่องเข้ามาในสนาม พอส่องเสร็จปุ๊บเนี่ยในสนามเราก็จะได้เรื่องของค่าความสว่างครั้งที่1นะหลังจากที่มีการได้มุมทุกหลอดเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาวัดนะครับทั้งหมดในสนามนะตรงจุดต่างๆทำเป็นตารางนะครับทำเป็นกริดนะเดี๋ยวค่อยมาดูว่าขนาดเท่าไหร่วัดมุมยังไงนะวิธีการต่างๆเราติดตามกันคลิปหน้านะครับผมถ้ายังไงในสัปดาห์หน้านะทั้งสัปดาห์นะครับจะเป็นสัปดาห์ของการทดสอบเรื่องของค่าความส่องสว่างในสนามแล้วมาดูกันว่านะครับความสว่างในสนามเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม หลังจากนี้นะครับในสัปดาห์หน้านะเราจะได้รู้กันว่าสนามเนี่ยความส่องสว่างของพื้นสนามนะได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับเราจะวัดกันไปเรื่อยๆปรับกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้มาตรฐานนะแต่จะได้ตามคำนวณหรือเปล่าหรือว่าเกินค่ามาตรฐานมากน้อยขนาดไหนหรือว่าไม่ได้มาตรฐานเลยเรามาลุ้นกันในสัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์เลยครับ เพราะที่นี่คือ สนามใหม่ ลำพูนวอริเออร์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ลุ้นกัน